มาแล้วนะคะ วันนี้เราซื้อสามใบนะคะ ใบละร้อยยี่สิบ โมจิคิดเป็น บัตรผู้ใหญ่เลยนะคะ ใบละร้อยยี่สิบ สามคนก็สามร้อยหกสิบค่ะ โมจิ ไปเลย วันนี้เขามีการแสดงด้วยนะคะ รอบสิบโมง เราน่าจะได้ชมอยู่ วันนี้คอฟฟี่เข้ามาเที่ยวด้วย เขาให้อุ้มหรือไม่ก็ใส่รถเข็นได้นะคะ แต่ เราไม่เอารถเข็นนะคะ เราจะอุ้มน้องเข้าไปเที่ยวคอฟฟี่
เราเคยได้เห็นในการ์ตูนอามีนะ
นะคะ
มันจะมีคนมา
ไม่ใช่แจ็คสเปโร่ มันคือตัวอะไรอ่ะ มันอยู่ในเรื่อง Pirates of the Caribbean ใช่ป่ะ อุ้ยมีไดโนเสาร์ด้วยตัวนี้
ใช่ซอส ทำไมเหมือนจังอ่ะ
คอฟฟี่กลัว
เราไม่เห็นน่ะ
วันนี้ถ่ายกับคนนี้ก่อน ถ่ายกับคนนี้ เข้ามาเราจะเจออุโมงค์ปลาก่อนนะคะ
ฉลามแม่
เจอตัวเมื่อกี้เราก็เจออุโมงค์ปลา เราก็จะเดินผ่านอุโมงค์ปลาเข้าไป
อร่อยปลากระพ่อ
ทำไมห่างนี่วันนี้คอฟฟี่มาเที่ยวไหน คอฟฟี่มาเที่ยวไหนคะ คอฟฟี่มาเที่ยวไหน คอฟฟี่มาเที่ยวไหนเอ่ย คอฟฟี่ วันนี้เราพาคอฟฟี่มาเที่ยวนะคะ แล้วเขาเต้นกับโมจิแล้วแล้วเต้นแล้วเต้นอะไรเต้น เขาวงกตเหรอไปเลย ตอนนี้เราเข้าเดินเข้ามาในเขาวงกตแล้วนะคะ อันตรายห้ามเข้าปากไดโนเสาร์โอเคเข้าไปเลยเขาวงกตจะขนาดไหน
ห้ามวิ่งห้ามใช้
ห้ามวิ่งห้ามใช้ของแข็งเคาะห้ามทุบกระจก ต้องเดินไปด้วยกัน
เขากด
ต้องเดินไปด้วยกันนะไม่งั้นเราจะออกไม่ได้เขาวงกตกระจก โมจิ
หนูเก่งหนูเก่ง
พาแม่ไปด้วย
ตามหนูนะ
พาแม่ออกไปเขาวงกตหน่อยอ่าออกมาได้แล้ว เหมือนไดโนเสาร์มีชีวิตเลยนะคะทุกคน เขาจะมีไดโนเสาร์ที่ขยับตัวได้ไปมาด้วยนะคะ
มันแบวอะ
ที่นี่จะเหมาะกับเด็กๆมากๆเลยนะคะ
ตาแบวมากคุณแม่
ใครที่มีเด็กมาเที่ยวที่เขาค้อนะคะ อย่าลืมพามาเที่ยวที่นี่นะคะ อ่าคอฟฟี่ คอฟฟี่ คอฟฟี่คอฟฟี่ถ่ายรูปหน่อยฟิวทางนี้ด้วยนะคะ เขาขยับได้ด้วยนะคะ คอฟฟี่งงใหญ่เลย คอฟฟี่ <laughs> มีเสียงด้วยนะคะทุกคน <laughs> คอฟฟี่มาดูไดโนเสาร์นะคะ
ใช่
<laughs> ตัวนี้ขยับได้ด้วย เอาแล้วคอฟฟี่ เอาแล้ว
กินคนนะเนี่ย
มันจะกินคอฟฟี่ไหมอะคอฟฟี่มันจะกินคอฟฟี่ไหม อ้าวพ่อไปแกล้งคอฟฟี่ทำไม
ไม่เห่าเหมือนกัน
นี่ โมจิจ๋า
อ่าพี่ดูดิอ้วนของพี่เปล่า
วางดาว
อ้วน
หมูควางทอง
อ่าเนี่ย อ่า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  อ่าหน้านี่
เชื่อมาดูตัวนี้แม่น่ากลัว
ข้ากลัวไดโนเสาร์นะ ข้ากลัวไดโนเสาร์นะ
หาจังเลย
นี่เขาพี่เจอพวกเดียวกันหรือเปล่าลิง
เดี๋ยวดูมันดูมันดูมัน
เจอลิงน้องลิง น้องลิงมาคอฟฟี่ใหญ่เลย
โอ้
ว้ายกระโดด
โชว์โชว์
บูมาแล้วบูมาแล้ว
เอาเดี๋ยวไปไหนอะ
นี่นี่คอฟฟี่คอฟฟี่ มาติเข้าไปแล้ว คอฟฟี่โดนไดโนเสาร์งับหัว คอฟฟี่โดนไดโนเสาร์งับ อย่าแกล้งคอฟฟี่นะ
เอา
อย่าแกล้งน้องคอฟฟี่นะ
มือ
พี่ฝันร้ายแน่คืนนี้
คอฟฟี่เจอสัตว์ประหลาด เราต้องผ่านความมืดออกไปนะคะ
คุณแม่
จริงๆแล้วมันมืดมากนะคะ แต่กล้องถ่ายมองเห็น
คุณแม่ใส่กระเป๋าหนู
ใช่ เป็นห้องสะท้อนแสงไปหมดเลยค่ะ เห็นชัดเลย อันนี้ถ่ายด้วยกล้อง iPhone สิบสี่ Pro Max นะคะ อุ้ย ทางออกนะคะทุกคน เราต้องผ่านความมืดออกไป
ขอเอาโทรศัพท์หนูหน่อย
ว้าว เหมือนภาพสามมิติเลยทุกคน ทางออกของเรา <laughs> ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทางออกยังตื่นเต้น สำหรับใครที่มาเขาค้อนะคะ ที่อยากจะมาเที่ยวไดโนเสาร์นะคะ ก็แวะกันเข้ามาได้เลยนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และกดกระดิ่ง ให้อุ๋ยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวยอ่ะ ไดโนเสาร์เหรอ
กล้องถ่าย